ตัวน้อยบ่มีตัวใหญ่เด็ดใหญ่เชื่อ
เป็นเรื่องกันยามใดมันสิใหญ่จักเดือนบัดเนี่ย
เด้กำลังสิเมื่อเอาท่านในเมื่อยังเขายังแปลงรถ
ไป
ไม่ต่อแล้วถาม
โอ้ <laughs> แต่ได้เมื่อดอกมัน
เสียงหวักมาได้
มาบ่สองบ่หาน
มันจักสอง
เออ ขอบ่ความเมียนี่เนาะเขาจะมาผู้เดียว
มันเมื่อแล้วฝนตก เป็ดกะบ่ทันใหญ่ดอกเพิ่นสิขายกินอยู่แต่ว่าบ่ทันใหญ่เพิ่นว่า <laughs> รอเป็ดใหญ่ก่อนอีกสามเดือนก็ใหญ่แล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวมาเที่ยวหลังก่อน
เออ
บรรยากาศรอบๆโอ้มีแต่ต้นไม้ต้นอ้อยอ้อยหยังเนี่ย อ้อยหยังแบบอยู่ไทยบ่อ้อยเนี่ย
อ้อยอันนี้ดีแล้วอ้อยเฮาอันนี้มันเป็นอ้อยไทยได้
ฮะ อ้อยหยัง
อ้อยเฮาซอกินธรรมดานี่
อ๋ออ้อยกรอบอ้อยหยังนั่นบ่
อ้อยลาวเฮานี่นะอ้อย
อ๋ออ้อยลาวแต่ว่าเป็นอ้อยกรอบบ่ แต่บ่แม่นคือของไทยดอกเนาะ
บ่
มันแม่นบ่วะ มันกรอบแบบเขาขายในตลาดบ่
เออ
อ๋อ โอ้ป่ายังหลายเนาะป่าเป็นป่าเป็นดงเนาะมึงว่า บ้านคนอยู่ในป่าน้ำดงเป็นป่า เป็นป่าอีหลีล้อเลย โอ้ <laughs> เป็นป่าเป็นดงธรรมชาติดีเนาะ <laughs> นี่แหละว่าธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาติโอ้ บ้านมันเป็นที่สร้างไว้แบบนี้แหละพี่น้องตีโค้งตีละไว้จังซี่ เฮ็ดไปเทละน้อย ก็คือบ้านเฮาเด้ อืม
บ้านจะมีบ่แนวนี่นะ
ฮะ
อ้อยแนวนี่มีบ่
บ่ค่อยมีมีอยู่แต่มีแต่อ้อยไอ้ส่งไอ้ โรงงาน
โอ้ออกทุ่งนาไปถ่ายหนังทุ่งนา
บ่บ่กล้าไปย้านน้ำ
น่าจะได้อย่างพี่นะ
โอ้ยหยัดมา
<laughs>